ขอโชคขอลาภ
ป้า ตี้ผู้ช่วยวัดไหน
มา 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 ออกทีวี ช่องไทยรัฐ วีจะออกแล้ว
เออ นั่งเลย นั่งเลย อ่อนนั่ง
อ่อนนั่งลุ่มเด้อ เข้าไปนั่งบน
เออ มาด้วยกั๋นล่ะ
เปิ้นหยุดย่าน เปิ้นก่ำลังว่า เปิ้นไปศพกะ
วันนี้เปิ้นมีศพ
วันพระ
วันนี้วันพระวันแฮง
วันนี้ 8 ค่ำ
32 32
สอง
นั่งลงเดียว
งับตั๋วกำ กั๋นเด้อ หันลุกขึ้นละ ยืนขึ้นน้ำระดับ เออ อ่ะ ปะ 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 ยืนขึ้นระดับนี้กำ ปะคนนะ ยืนกู้ก็มาน้องสุดหล่อหั้นกำ
นี่จะได้ไหม
อันน่ะ
ไหวก็ ตึงเราก็ตกโต๊ะสู
โอ้ นี่สีเดียวกั๋น รุ่นเดียวกั๋นดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มาแฮง โอ้โห
เนาะ เป๊ะพอดีเลย
มาเป๊ะ นับคนนับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ อ่ะ สาธุ ปี้กุมารทองเอ้ย ปะไล่ คนไหนเก่ง อาวุโส เอ้า ไล่เลย
ไล่ไปไล่มันเลย
บอกเลย
เออ บอกเลย บอกเลยนะ
ก็ขอหื้อจ้วยกั๋นเน่อ
จะได้แปลงตี้ลง
หื้อขี้หมอก
อ่ะ นี้แล้ว มือมีขี้หมอกนี่จะสะอาดปลอดโปร่งกว่านี้ อ่ะ ไป เอาธูปเข้าไปไว้เลย อ่ะ
วันตี้ 1 เนี่ย วันตี้ 1 เนี่ย
หมายเลข
เออ จุดอันเดียว อันเดียว อันเดียว จุดเลย
จุดเลย
โผดผายเด้อ ทุกผู้ทุกคนจะได้ของเล่นตี้อยู่ใหม่
จะได้ของเล่น
จุดนี้เนี่ย แป้งเหรอ จุดนี้เนี่ย
เออ หากั๋นนี่แหละ จะได้ขอบุญบารมีโผดผายหื้อมีโจคมีลาภ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา ปี้ป้าน้าอาปักรักษาทุกผู้ทุกคน คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ เนี่ย เดี๋ยวปี้กุมารขอเลขนี้เด้อ
อันนั้นก็เจ้าอีแม่อะ มาได้ม่องก็บ่ได้หา
เอาย้อนหลังได้ หามาเหรอ ใจแล้วเนี่ยนะ ผู้ใหญ่สายใย
ปี้กุมารดีใจ๋จะได้ออกข่าวดัง โอ้ ถ้าได้หวยสมัยดังแก
มันถูกออกมาอายวันนะ
เจ็ดเนี่ยนะ 71
ลุงพงษ์ บ่ใจ้ลุงพลป้าแตนนะ บ่ใจ้นะ ก็เฮาอ้ายมาเอามัน
แล้วปี้
ได้ยัง มาแล้วยัง
ยังเจ้า โทรไปหาเลยนะ ฮัลโหลนะ
หันแล้วยังป้า
สองตัว สองตัว สองอยู่ไหม
มงกุ้ง มงกุ้ง มงกุ้ง
เจ้า
ป้าใค่หันป้าเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายป้าก็ลูกผมนะฮะ ป้า
เดี๋ยวก็ได้ใจ เดี๋ยวก็ได้ ก็นอนก็นึ่งกัน
เอาขี้เหลืองๆ ออก เลขยังป้า เลขยัง
เดี๋ยวก่อนเจ้า มันหมด หมดก่อน ห้าก็บอก 6 โมง
เอาโทรศัพท์ส่องเลย เดี๋ยวจะหันชัด โทรศัพท์ส่องป้า
หัวเนี่ยก็ห้า เพราะว่าถ้าหกนี่จะต้องหมุนมาจะหนึ่ง
เลขยัง
716 เจ้า
6
โอ้ ตัวเก่า
ไป 716
716 ค่ะ
อ่ะ เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยจ้า
ขยายมันน้อยบ่เจ้า
เออ ให้เลย โอ้โห ถ่ายไว้เละนะ ถ่ายมันก็
ก็ถ่ายมันก็